จะเห็นลุคของสาวแพนเค้ก–เขมนิจจามิกรรับบทนางเอกอยู่ตลอดเวลา แต่ผลงานล่าสุดที่สาวแพนเค้กพลิก character เล่นบทร้ายและเข้าฉากตบกับมิ้น-มิณฑิตา วัฒนกุลใน MV เพลงคนละเบอร์ที่ร้อนแรงจนยอดวิวใน YouTube ขึ้นนับหมื่นในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเลยล่ะค่ะ
หายไปเลยผู้หญิงที่มันชอบแย่งแฟนของคนอื่นเขาเนี่ยน้ำหน้าเขาเป็นอย่างนี้อยากลองดีกับฉันใช่ไหม
ไม่เห็นต้องลดตัวลงไม่แค่ฉันมอง
มันคนละเบอร์กันจ้ะ
และใน MV เพลงคนละเบอร์ของดัง-พันกร บุญยะจินดา ยังดึงพระเอกหนุ่มเต้ย-พงศกร เมตตาริกานนท์มารับบทเป็นแฟนอีกด้วยแหม MV ทั้งดุเดือดและมันขนาดนี้ แถมงานนี้ยังได้นางเอกพระเอกต่างค่ายมาร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวอีกต่างหาก ว่าแต่สารวัตรหมีคะ เห็นลุคนี้แล้วเป็นยังไงบ้างเลยคะ จิ๊บจิ๊บทิปบันเทิง ผลงานชิ้นแรกของนัทมีเรีย คือนางเอกมิวสิกวีดีโอเพลงดำดีดูดีของวง Forever ซึ่งตอนนั้นเธออายุเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้น